Beautiful.
สวัสดีครับผมซีคอนนะฮะก็วันนี้นะจะมาขาย skin นะฮะ skin ที่ผมทำเองนะคะทำตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตอน2 ทุ่มถึง3 ทุ่มกว่าๆนะฮะก็ เสร็จเมื่อเช้านะฮะ เสร็จแป๊บนึงโอ้โหไลน์เข้าเต็มเลยเสร็จก็ ประมาณ7 โมงกว่าๆ7:35นะ เอ้ยนั่นแหละเสร็จแล้วก็มาอัดคลิปนะ fail ไปตั้ง2 รอบเลยอันนี้รอบที่3นะอันนี้ไม่รู้จะ fail หรือเปล่านะ ก็คือ เนี่ยผมทำ skin ไว้แบบเป็นเรียงสีนะผมขายนะครับรู้ไหมผมขายเท่าไหร่ ผมขาย50 AIS นะใครที่สนใจก็ทักไลน์ผมมาเดี๋ยวผมรอ ทิ้งเดี๋ยวผมให้ ID ไลน์ไว้ใต้คลิปนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ความจริงตรงผมอะ ไหนก็เข้ามาเลยนั่นแหละ ความจริงตรงผมครับมันคือมัน ไม่ใช่สีนี้นะมันไม่ใช่สีน้ำเงินนะฮะมันเป็นสีนี้ฮะสีแดงฮะแล้วผมเอามาทำเป็นหมวกแทนนะฮะก็เลยเป็นงี้โอเค ก็ จะประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค ให้ดูรูปลักษณะไปก่อนนะ ดู นี่ฮะพอหัวออกไปฮะเป็นไง ว้า น่าเท่ นะ แต่พอใส่ปุ๊บเนี่ยหมวกก็จะมา แล้วก็ดูแขนดูส่วนแขนนะ แล้วทำไมไม่เอาแขนให้กูอะ ตัวนะ ส่วนของตัวล่ะตัว ไม่ตัว นะฮะ ก็จะประมาณนี้ นะฮะแขนด้วยอ่ะ เอ้ย นี่ประมาณนี้แหละ ขา ก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวไปดูตอนที่เข้า Minecraft กันก่อนเลยนะฮะแป๊บนึงตัดคลิปก่อน โอเคก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราซูมเข้าไปใกล้ๆกันก่อนนะ ว้าวว้าว ซูม ก็จะประมาณนี้นะฮะอ๋อมีที่นูนๆด้วยเป็นไงล่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ มาดูด้านหลังกันนะฮะตัว F ก็ชัดแจ๋วนะฮะ โอเค ใครที่อยากได้ก็ทักไลน์ผมมาได้นะ ก็ ไม่มีอะไรฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวผมขึ้น skin ที่ผมทำไอเนี่ยที่ผมทำไอตัวที่ผมจะขายเนี่ย ผมทำเป็น skin 3D นะเดี๋ยวลองดูมันจะเป็นยังไงฮะ ไปละ bye bye อิเอ้ยอย่าเพิ่งจบเด้นี่นะฮะ skin 3D นะ ก็จะมีรอยนิดนึงนะ คือผมยังลบไม่หมดนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็จะประมาณนี้นะ ที่ฟิวฟ้านะฮะ โอเค อันนี้จบจริงละ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนั่นแหละ บ๊ายบาย